ถูกมาก ประกันชั้นหนึ่งนะ 7,500 บาท นึกว่า 2 บวก เหมาะกับนะคนขับรถเก่งนะคะ ขับดีไม่มีอุบัติเหตุ ไม่ซีเรียสกับแผลเล็กแผลน้อย ก่อนซื้อให้ศึกษาก่อนนะคะ แพ็กเกจเนี่ยโฆษณาเยอะมากเข้าตาทุกวันเลยค่ะ รู้จักกันในชื่อประกัน1บวก 7,500 บาท มีค่าเสียหายส่วนแรก 3,000 บาท ตอบโจทย์รถเก่า ดีกว่า 2 บวกนะตรงที่ลงข้างทางคว่ำเองก็ซ่อมให้ค่ะ เป็นประกันที่ขายดีนะ คนถามเยอะมากเบี้ยแค่ 7,500 นะคะ ให้ความคุ้มครองแบบประกันชั้นหนึ่งซ่อมอู่ เป็นแพ็กเกจของไทยวิวัฒน์นะคะ เรียกว่าประกันชั้น1บวกเบี้ย 7,500 บาท ถูกมากค่ะ ปกติประกันชั้น1ซ่อมอู่ก็ต้องหมื่นกว่า พี่จิ๋มขอเปรียบเทียบกับ2บวกในประเด็นหลักๆ ดังนี้เลยค่ะ ประกันนะ1บวก 7,500 บาท แต่ประกัน2บวกเบี้ยเริ่มต้นก็ 5,400 บาท ทุนประกันแค่ 100,000 นะคะ เหมือนกับ2บวกทั่วไปที่ทุนประกัน 100,000 บาท ซึ่งผู้ขับขี่จะต้องระมัดระวังนะคะ เพราะว่าประกันเนี่ยรับผิดชอบค่าซ่อมเพียง 100,000 บาท เสียหายจะต้องเปลี่ยนเครื่องยนต์เนี่ย อันนี้ไม่พอแน่นอนต้องควักเอง ในส่วนที่เกินทุนประกัน 100,000 ประกันชั้นหนึ่งตัวนี้นะคะ จะมีดีดักหรือค่าเสียหายส่วนแรก 3,000 บาท ถ้าเป็นฝ่ายผิดนะ เช่นชนเสาลงข้างทางเฉี่ยวรั้ว อันนี้ประกันซ่อมให้นะ ถ้าเกิดเราเขาซ่อมนะเราก็จะต้องร่วมจ่าย 3,000 บาท แต่ถ้าเกิดเรามีประกัน2บวกนะคะ จะไม่คุ้มครองและชนเสาเฉี่ยวรั้วตกข้างทางเนี่ยไม่คุ้มครอง ลูกค้าก็จะต้องซ่อมเอง ยังตกข้างทางเนี่ยค่าเสียหายจะเยอะค่ะ ค่าซ่อมอย่างต่ำก็หลักหมื่น ถ้าเบี้ยประกันชั้นหนึ่ง 7,500 บาท ร่วมจ่าย 3,000 บาท ก็ได้ซ่อมรถ อันนี้คุ้มค่า แพ็กเกจนะคะประกันชั้นหนึ่ง 7,500 บาท เหมาะกับคนขับรถเก่ง ไม่มีอุบัติเหตุ ไม่ซีเรียสกับแผลเล็กแผลน้อย ถ้ามีแผลนะ ให้อู่ประเมินก่อนค่ะ ถ้าอู่ประเมินค่าซ่อม 2,000 ก็ซ่อมเองค่ะ เพราะถ้าเคลมประกันนะเราต้องร่วมจ่าย 3,000 แต่ถ้าอู่ประเมินค่าซ่อม 6,000 แล้วก็เคลมประกันเลยค่ะ เพราะว่าเจ้าของรถต้องร่วมจ่าย 3,000 บาท ขอบคุณนะคะที่กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ตอนเลือกประกันอย่าเลือกแต่เบี้ยถูกนะคะ กับบริษัทประกันดังๆ เลือกคนขายที่มีความเชี่ยวชาญให้คำปรึกษาได้ค่ะ ถ้าคุณมีปัญหาเกี่ยวกับเคลมประกัน ปรึกษาพี่จิ๋มได้เลยนะคะ พี่จิ๋มยินดีให้บริการค่ะ